มีคนถามเข้ามาเยอะ เยอะ เยอะมากๆ ท่าลดหน้าท้องเนี่ยเล่นท่าไหน ท่าไหนช่วยลดหน้าท้องอ้าวเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆ ไปแบบเร็วๆเลยนะ คุณอาจจะเคยเห็นแหละ <laughs> มันก็ยังมีอยู่ มีอยู่เยอะนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่อะไรครับ มันเรียกยอดวิวได้ มันทำให้ มันทำให้คนเนี่ยอยากออกกำลังกายแบบเฮ้ยเล่นเล่นหน้าท้องเนี่ยเดี๋ยวท้องจะได้ลดหรือแม้แต่พวกแบบอุปกรณ์ออกกำลังกายอะไรต่างๆอ่ะอันเนี้ย ผมไม่ได้โจมตีนะ แต่ผมจะพูดความจริงให้ฟังว่าคนที่อยากลดหน้าท้องเนี่ยเราควรจะทำอะไรนะครับ จริงๆเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าการเล่นซิทอัพเล่นท่าเล่นท้องอะไรอย่างเงี้ย มันลดหน้าท้องไม่ได้นะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่เราก็ต้องเข้าใจจุดประสงค์ด้วยว่าถ้าเราอยากจะลดหน้าท้อง อยากจะลดไขมันในร่างกายเนี่ย มันควรจะทำให้มันถูกวิธี ผมเคยพูดไปในคลิปเก่าๆแล้ว ว่า ร่างกายของเราเนี่ย มันเหมือนกับอ่ะอย่างผมจะยกนะ ตัวอย่างนะ ไขมันหน้าท้องของเราเนี่ยนะครับ กับกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราเนี่ย มันอยู่ส่วนเดียวกันใช่ปะมันเหมือนลูกซาลาเปาอ่ะ คุณนึกออกนะซาลาเปาไส้หมูสับ นะครับผมเคยพูดไว้ในนานมาแล้วคลิปแรก ๆ เลยที่พูดเรื่องลดหน้าท้องใน YouTube ไป ผมว่าน่าจะพูดไปในคลิปนั้นนะครับ ผมบอกว่าซาลาเปาเนี่ยนะฮะส่วนแป้งเนี่ยมันเหมือนไขมันในร่างกายของเรา แต่ส่วนที่เป็นไส้เนี่ยอ่าไส้หมูสับเนี่ยนะครับมันเหมือนกล้ามเนื้อของเรา ทีเนี้ยการที่เราไปเล่นหน้าท้องอ่ะไม่ว่าจะเป็นท่าครันช์ท่าลูกกลิ้งเล่นอะไรต่างๆที่มันเป็นท่าบริหารหน้าท้องอ่ะไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ six pack นะครับกล้ามเนื้อ rectus abdominis กล้ามเนื้อที่เป็นเข็มขัดพาดอยู่กล้ามเนื้อ transverse abdominis อะไรพวกเนี้ยนะไป planking ไปอะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อ มันเหมือนการมันเหมือนเราเล่นกล้ามอ่ะเล่นกล้ามหน้าแขนอย่างเงี้ย bicep curl เหมือนการ bench press เล่นอกเล่นไหล่เล่นหลังแขนพวกเนี้ยนะครับมันเป็นการบริหารกล้ามเนื้อ ซึ่งถ้าเราเทียบภาพไปเห็นน่ะถ้าเป็นซาลาเปานะคือคือคุณพยายามไปเพิ่มหมูสับให้มันแน่นขึ้นนะไปเพิ่มหมูสับให้มันมีมวลที่แน่นขึ้น แต่มันไม่ได้ไปลอกแป้งถึงลอกเนี่ยมันก็ลอกแป้งแบบนิดเดียวนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยวิธีการที่เราจะลอกแป้งหรือลดไขมันในร่างกายของเราเนี่ยมันทำยังไงนะครับโอเค การออกกำลังกายอย่างที่ผมบอกมันเป็นเรื่องดี การเล่นเวทมันเป็นเรื่องดีนะครับมันมีส่วนที่จะช่วยทำให้ร่างกายลดไขมันได้ แต่กล้ามท้องของเราเนี่ยต้องบอกงี้ครับมันเป็นกล้ามเนื้อที่ ส่วนที่เล็ก มัน burn มันเผาผลาญพลังงานน้อยไอ้ส่วนที่มันเผาผลาญพลังงานเยอะๆจริงๆมันคือส่วนไหน ขาก้นสะโพกอกหลังอ่าเรียกง่ายๆคือเป็นกล้ามเนื้อส่วนชิ้นใหญ่อ่ากล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ในร่างกายของเราเนี่ยหมายความว่าเราควรจะบริหารกล้ามเนื้อเนี่ย หลายๆส่วนนะไม่ใช่ว่าเราจะลดไขมันเราไปเล่นแต่ sit up sit up เล่นแต่ crunch เล่นแต่ plank พวกเนี้ยมันทำให้หน้าท้องของเราแข็งแรงขึ้นมันทำให้มวลท้องของเราเนี่ยมีความแน่นขึ้นแต่มันไม่ได้ลดหน้าท้องนะครับมันไม่ได้ไปลดไขมันหน้าท้องไอสิ่งที่มันจะลดไขมันหน้าท้องจริงๆคือการคุมอาหาร การคุมอาหารเนี่ยแน่นอนถ้าเกิดคุณกินดีเนี่ยเขาถึงบอกไงเขาถึงมีประโยคที่บอกว่าอ่า six pack เนี่ย มันสร้างในห้องครัวอ่าอย่างดีเจภูมิเขาเคยพูดไว้นะไม่ใช่ว่าไปซิทอัพข้างตู้เย็นนะ <laughs> ก็คือมันเกิดขึ้นจากในครัวจริงๆคือหมายความว่าเราเนี่ยจะต้องแบบเออดูแลเรื่องโภชนาอาหารการกินให้มันดีกินโปรตีนให้มันมากขึ้นจากการที่แบบปกติเนี่ยเราไม่ได้ออกกำลังกายใช่ป่ะแต่พอเราออกกำลังกายเราต้องการมีรูปร่างที่ดีเนี่ยกินโปรตีนให้มันถึงกินน้ำตาลหรือของหวานขนมพวกเนี้ยพวกน้ำตาลพวกเนี้ยอะไรที่มันเป็นแบบ อาหารที่มันมีปริมาณมวลน้อยแต่ให้พลังงานเยอะอย่างน้ำตาลอย่างพวกไขมันน้ำมันไขมันสัตว์พวกนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับคือลดลดพวกนี้ดูก่อนลดน้ำตาลลดขนมแล้วก็พวกของทอดของมันที่เราไม่ได้ทำเองอ่ะโอเคถ้าเกิดว่าคุณทำกับข้าวเองคุณใช้น้ำมันมะกอกผัดอะไรพวกนี้มันโอเคนะครับแต่ถ้าไปกินแบบอาหารตามตลาดนัดที่มันเป็นแบบไก่ทอดชุ่มน้ำมันมาเลยหรือแบบคอหมูย่างอะไรพวกนี้แล้วคุณไม่ได้เข้าใจวิธีการแบบการกินสารอาหารการกินไขมันพวกนี้ เลี่ยงพวกนั้นไปก่อนนะครับเลี่ยงไปก่อนกินโปรตีนกินผักกินอาหารที่มันเป็นต้มนึ่งย่างอ่า หรืออาจจะแบบผัดที่มันไม่ใช้น้ำมันพวกนี้นะครับง่ายๆแค่นี้ก่อนแล้วก็ออกกำลังกายเนี่ยผมแนะนำว่าให้ออกประเภทแบบ cardio นะครับใครที่ไม่รู้ว่า cardio คืออะไรก็เป็นพวกกิจกรรมแอโรบิกเดินเร็วจ็อกกิ้งเนี่ยง่ายที่สุดแล้วหรือขี่จักรยานต่อยมวยเอ่อเล่นบอลอะไรก็ได้ที่มันทำให้เรามี active อ่ะนะครับในการที่เราเราออกกำลังกายแล้วก็ หายใจอ่าหายใจเพื่อที่จะเอาออกซิเจนเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็ไปเกิดกระบวนการเขาเอาไขมันมาใช้เนี่ยพวกนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ลงลึกนะพูดให้ฟังคร่าวๆว่าคุณจะต้องทำพวกนี้แหละนะครับคุมอาหารแล้วก็ ออกกำลังกายประเภท cardio อ่า cardio เนี่ยก็มีสัก หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์อาจจะแบ่งวันละสามสิบนาทีเลยแรกๆสามสิบนาทีห้าวันต่อสัปดาห์แล้วก็อาจจะค่อยๆขยับไปนะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นสองร้อยนาทีต่อสัปดาห์แต่ว่าอย่างพวกฟิตเนสไอดอลที่เราเห็นหลายๆคนกล้าม lean กล้ามชัดมากเนี่ยต้องบอกงี้นะครับว่าเขาก็มีการ ออกกำลังกายที่มันหนักหน่วงนะครับเพราะว่านั่นคืออาชีพเขาเขาเป็นนายแบบเขาเป็นนักกีฬาเขาอาจจะมีการ cardio ที่มากกว่าสามร้อยนาทีต่อสัปดาห์แล้วก็การเล่น weight เนี่ยเข้มข้นวันหนึ่ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับต้องบอกว่า ในคนธรรมดาก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเราคุมอาหารให้มันดีเนี่ยแน่นอนมันจะเห็นซิกแพคนะครับโดยที่เราเราไม่ต้องไปแบบไปซิทอัพทุกวันไปเล่นแต่หน้าท้องเพื่อที่จะไปลดไขมันหน้าท้องนะครับก็มีแนวทางมาบอกให้แล้วก็หวังว่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ไปเสียเวลาแบบ เล่นหน้าท้องหาท่าเล่นหน้าท้องเพื่อที่จะไปลดหน้าท้องนะครับไปคุมอาหารไป cardio แล้วก็เสริมการเล่น weight เข้าไปนะครับก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ